พามาชมการทำโรงรถนะครับผม อยู่ที่ เมืองอุบลนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ก็วันนี้วันที่สามแล้วนะครับผม ก็ได้มีการเชื่อมตัวเสาแล้วนะครับผมเสาเราก็ใช้เหล็ก หน้าสี่นะครับผมเหล็กกล่องนะตัวนี้นะครับผม นี่ครับผม เป็นการต่อเป็นตัว L นะครับผม นี่ครับผม เสาคู่นะครับผมแบบนี้เป็นการเชื่อม โชว์นะครับแล้วก็เป็นการซ่อนรางนะครับผมหลังคาซ่อนรางนะฮะเดี๋ยวรอชมนะครับผมเรื่อยๆเลยอัปเดตให้ดูนะครับผม อ่าก็ได้ขึ้นเสาแล้ววันนี้นะครับผมเป็นตัว L เลยนะครับผมเป็นรอบบ้านเลยนะ อ่านี่ฮะ แบบนี้นะครับผม นี่ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านนะ ผมหน้าบ้าน ครับผม เป็นหลังคาซ่อนรางนะครับผม ใครที่สนใจทีมช่างนะครับผมสนใจที่จะต่อเติม โรงรถต่างๆหรือ ห้องครัวนะครับผมก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมเรามีทีมงานจัดให้นะครับผม ข้างหน้าก็จะใช้คู่หมดเลยนะตัวเหล็กเพจนะเนี่ยวางเพจไว้แล้วนะครับผมแต่เสายังไม่ได้ขึ้นนะต้นหนึ่งฝั่งนู้นด้วยนะครับผม นี่ครับผมก็จะขึ้นเหมือนแบบนี้นะ นี่นะครับผม ส่วนหลังคาก็จะเป็นแผ่น พี ยู โฟมนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ ทาด้วยสีขาวนะครับผม ตัวโครงนะครับผม นี่ครับผม ทีมงานนะครับผม เก็บช่วงนี้อยู่ในช่วงการเก็บเครื่องมือทำความสะอาดนะครับผมช่างตั้มนะ นี่ฮะ ผม นี่ช่างตั้มนะครับผมติดตามได้นะครับผม
ตั้มทีวีครับ
ตั้มทีวีนะครับผมทีมงานเดียวกัน ไปไหนไปด้วยกันนะครับผม คนก็ขึ้นรถรอแล้ว <laughs> ขึ้นรถรอแล้วนะ นี่ครับผมหน้าบ้านสวยงามเลยนะครับผมต่อเข้าไปแบบนี้นะครับผมพื้นที่ก็จะมีพื้นที่ว่างเยอะเลยนะครับผมเมื่อเราต่อจากตัวบ้านออกมานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ฮะ เดี๋ยวรอชมเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมหลังคาซ่อนรางแล้วก็เชื่อมโชว์นะครับผม บ้านหลังนี้เชื่อมโชว์หมดไม่มีการทำฝ้านะครับผมโชว์เหล็กไปด้วยเลยนะครับผมโชว์เหล็กทาสีโชว์เลยนะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ